ข้างนี้จอดขวางเลยเนาะ ปิดเข้าออก
จอดจอดในร่มตลอด
อ๋อ อ๋อ
คันนี้รถบ้าน
ขอเป็นตรงกลางได้ไหมพี่
ได้เลย
ขยับตรงกลาง ช่วงกลางวันพี่ติดงานใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไปทำงานครับ ก็เลยแบบสะดวกช่วงช่วงนี้
อืม เป็นเกี่ยวกับอะไรครับบริษัทพี่ตรงนี้
เอ่อทำเกี่ยวกับของแต่งรถบิ๊กไบค์ด้วย
อ๋อเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ทำพวก ห้าร้อย เอ็กซ์
อ๋อ อ๋อจะเป็นพวกกัดจัดแผ่นเพจพวกอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่แต่แต่ตอนนี้ย้ายย้าย shop ไปอยู่พระรามสองแถวแถวร้านใช่ไหม ร้านอยู่พระรามสองใช่ไหมพี่
ใช่ครับ โอเคพี่นั่นแหละ สีเทา
สีดำสีดำ
ออกเทาดำ
สามเอ็มสีดำ หมื่นห้าก็ไม่พูดแล้ว
โทรเทคสามใบเลยเนาะ
ใช่เซกาทูสามใบแต่เนี่ยที่บอกคุณแม่มันมีรอยใบนี้ผมยกแล้วก็ตก
อืม อืม
รถมันถลายมันมีรอยถลอก
ครับ
ส่วนรถเนี่ยไม่มีตำหนิไม่เคยล้มแต่คอท่อที่บอกคุณแมนไว้เนี่ยฮะมีลักยิ้มหน่อยหนึ่ง
อืม
รถไม่เคยล้มแปะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยล้มแปะ โทรเทคทั้งคันครับ
พี่ <coughs> เจาะเพลายังระบายน้ำ
อ่าคันนี้เพลายังใสอยู่ทางเขาบอกว่า รอเคมเพลาแล้วเข้าศูนย์ทีเดียว
อ๋อ
ใช่
รอเค็มเพลา
ก็เลยยังใช่ก็เลยยังไม่ไม่ได้นี่
แล้วแล้วค่อยไปเจาะทีเดียว
ใช่
เหมาะสำหรับสายลุยหรอกพี่
นะไม่ไม่ลุยคันนี้ไม่ลุยคันนี้สายจอด
เจาะ ไม่หมายถึงว่าลุยน้ำแล้วน้ำมีที่ระบายออก
อ๋อ อ๋อใช่ใช่แต่ผมไม่เคยไปลุยไงก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออพี่ล้างรถก็ระวังอยู่แล้วเขาก็ไม่เขาก็เลยบอก
อืม
สองหมื่นหนึ่ง ตอนสองหมื่นคือถอดเพลามายังใสอยู่
อืม โอ้ยางยังเยอะอยู่ ยางยังไม่ไม่นี่อยู่ พี่ติดเอ่อ Easy Can หรือยังครับ
อ่าติดนะครับ
ติดแล้วเนาะ
ตัวไฟดวงล่างใน Easy Can บังคับ ส่วนดวงบนเนี่ยก็เป็นสวิตช์ของ บี เอ็ม
ยี่ห้ออะไร เคียร์วอเตอร์ไหม
ไม่ใช่เป็น ทีอาร์
ใช่ กุญแจกี่ดอกครับ
สองดอกครับ ส่วนกุญแจปี๊บก็สองดอก
ใช้ปิ๊บก็สองดอกเนาะ
ใช่
ใช้ร่วมกันหมดเลยนะปิ๊บ
ใช่ครับ ปี๊บใช้ร่วมกันสามใบครับ
ครับสองหนึ่งเจ็ดสองสองมี จี พี เอส ด้วย
ใช่
อ๋ออ๋อ
ปัจจัยขาย
อืม
อืม
แจ๋ว นี่ถึงเดียวติดเลยนะพี่
ครับ แก๊กแก๊กไม่มีเลย เพราะว่ามันเพิ่งสองหมื่นโลไงตั้ง สองหมื่นโล
จอยสติ๊กของพี่มีกรอบๆเนาะ
ใช่
ติดมือมา
ใช่ปกติของรุ่นเนี้ยครับออกอาการละ
อืม
พลาสติกแตก ยางแตก
เรียบร้อยครับ สอยมาเรียบร้อยคันนี้ กลางคืนก็ ถ้าจะขายก็ไปดูได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ลุยเดี่ยวได้เสมอ คันนี้แบบสวยมาก สำหรับคนที่ชอบทัวริงนะครับ ถูกใจมากคันนี้ทัวร์เทคทั้งสามใบเลย ปี๊บเนี่ย